อาล่ะ
ครับ
เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วตัวเอง
ครับ รายการข่าวขำยำข่าวรั่วครับทาง
ค่ะ
MVTV ห้า ครับ
ค่ะและช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงรายงานสายตรง
ห้า อ่า สายตรงจาก
ใช่จากดารากันเองนี่แหละค่ะจากดารากันเองนี่แหละเราต้องบอกให้มั่งแบบบอกให้รู้บ้าง
กลุ่มศิลปินครับอ่า ดารากันเองเนี่ย ความเคลื่อนไหวของแต่ละท่าน
เดี๋ยวจะได้ไม่ตกข่าวนะคะเอาละค่ะข่าวแรกก็เป็นข่าวของคุณแท็กศรัณยู
ถูกต้องครับ ข่าวแรก คุณแท็ก
คุณแท็กคงจะรู้จักกันดีนะคะหนุ่มรอกล้ามเป็นมัดมัด
ฮะ โอ้โห
ดูดีๆก็คล้ายๆตีเกาหลีเลยค่ะ
วงแขนกล้ามเป็นมัด
เขาบอกว่าเขาปฏิเสธไม่รู้จักออย
เฮ้ย
นี่
อ้อยไหน
เรียกว่าติดชาร์จผู้ชายหลั่นล่าอย่างพี่ก็หลั่นล้าป่ะ
อ๋อ ละล้าแบบผู้ชายละล้าละล้าเนี่ย
ผู้ชายหลั่นล้าไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ตุ๊ดเติร์ดกระทงกระเทยเกนะไม่ใช่นะผ
อ๋อไม่ใช่แบบผู้ชายละล้านะ
ู้ชายหลั่นล้าผู้ชายหลั่นล้าคือผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าสบายๆในชีวิตอาจจะเจ้าชู้เล็กๆแล้วก็
อ่า โอ้สบายสบาย เออ
เอ่อแบบมีความรู้สึกแบบเพลย์บอยหน่อยๆเขาก็เลยแล้วก็เที่ยวสนุกเขาก็เลยเรียกว่าผู้ชายหลั่นล้า
โอ้ เออเนี่ย ไอ้ผมนี่ผู้ชายเละๆไม่ใช่ละล้านะ
ผู้ชายเละๆนะ
คืออะไรก็ได้
อะไรก็ได้เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ววันนี้เอาเมียมาไหมเนี่ย
ครับ โอ้ยนั่นพูดทำไม้เนี่ย
โอ เอาเหรอเห็นนั่งอยู่
พูดทำไมพูดทำไม
ไม่ไปเก็บของน้ำท่วมเหรอที่บ้านน่ะ
พูดทำไมเขาก็หนีบ้านหนี
เฝ้า เฝ้าสามีทุกฝีก้าวเรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ให้คลาดไม่ให้ละสายตาสามีหล่อเหลือเก
เอิ
น
อแหมตามมาจังเนี่ย
เฝ้ากันทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
แหม จะจีบนางเอกหน่อยจีบไม่ได้เออแน่
เข้าส้วมก็ไปเฝ้า
เออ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 เขินตัวเองอ่าน
ฮะ แล้วอยู่บ้านแล้วแล้วอยู่บ้านน่ะ
เอออ่านอ่านข่าวต่อไปด้วย
เออเดี๋ยวถามว่าอยู่บ้านเป็นไงไหมอยู่บ้านก็เฝ้าอย่างนี้ไหม
เอออยู่บ้านไม่เฝ้าเพราะอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ไม่เฝ้าแล้วลูกนะเออหนูจิ๊กอ่านข่าวลูกเดี๋ยวพ่อจะฟังลูกนะเออ
อ่ะค่ะอ้าวไปถึงไหนแล้วต่อไปอ่ะคุณผู้ชมฟังจิ๊กใหม่นะคะอ่ะ
เออเออฟังใหม่
แท็กเมินบอกว่าไม่รู้จักออยเรียกว่าติดชาร์จผู้ชายหลั่นล้าอย่างคงที่คงงะคงวางานเข้าอีกแล้วสำหรับหนุ่มเจ้าชู้แท็กศรัณยูล่าสุดก็โดนนักแสดงรุ่นพี่ออยชลุตาแฉว่า
เออ อ่า
สาวในวงการทุกคนที่หนุ่มแท็กจีบตนเองรู้จัก
อืม
ทุกคนว้าวแท็ก
อืม อืม
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะคะน้องรัก
นั่นน่ะดิ
แม่ เอาละค่ะเราจะปล่อยภาพเสียงคลิปของแท็กพูดถึงเรื่องราวกระแสข่าวที่ออยพูดถึงความเจ้าชู้ของแท็ก
เชิญครับ
ไปเลยค่ะ
อืม
ก็ผมไม่มีแฟนผมก็จีบผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ขอบคุณที่โยงมาถึงผม
งงงง
ครับ งงยังงงเนี่ยเออ
เออไม่แล้วเรามีคุยกับคนที่เราคุยคุยอยู่ปะคะว่าเขาอาจจะรู้จักพี่ออยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับ ผมคือเอางี้ครับ ผมจะบอกอยากจะบอกว่าพี่ๆทุกคนนะครับ ว่าเวลาผมสมมติว่าผมจะจีบใครเนี่ย ผมไม่ได้ไปซอดประวัติแล้วเขารู้จักกับใคร
อืม
หรือว่าเขาเป็นลูกใครเป็นหลานใคร หรือว่าเขาเป็นเพื่อนในวงการดูเราเราเราคือเราเราไม่ต้องเราไม่ต้องนึกถึงเขาไหมอ่ะเราก็แค่เราสองคนก็พอไหมอ่ะ
โฟกัสที่เขาเป็นหลัก
ครับ ใช่เราจะนึกถึงคนที่สามทำไมอ่ะ ครับผมจะบอกอยากจะบอกว่าพี่ๆทุกคนนะครับ ว่าเวลาผมสมมติว่าผมจะจีบใครเนี่ย
เออเขาเปลี่ยนไปไหมเนี่ย หน้าตา
ม ก็ตีเกาหลีอย่างว่าล่ะ
เหมือนเดิมนะ
เอ๊ะแต่ตอนเรามีความรู้สึกว่าเขาผอมลงไปนะ
เออเขาอาจจะลดความลดหุ่นหรือเปล่า
เออเมื่อก่อนแท็กหล่อเหลาเอาเอาการเอางานแต่วันนี้ทำไมดูแท็กสงสัยจะแบบว่าโหมหนัก
อ่า ครับ โหมหนักไปหน่อย
เรื่องงานค่ะน้อง
ใช่แล้วครับ
พี่ไม่เคยคิดเรื่องอื่นนะแท็กนะ
อ่า
พี่เข้าใจดีว่าน้องเป็นคนขยันมั่นคงรักเดียวใจเดียวแล้วก็รู้จักเราเป็นคนรู้จักแท็กมานานแล้ว
<laughs> เหรอครับสนิทกันนะรู้จักกันมานานแล้ว
ค่ะ แท็กเนี่ยเขาเป็นคนที่กตัญญูมากเขาเป็นคนที่รักพ่อมาก
อืม อ๋อครับ
อย่าพูดถึงครอบครัวเขาไม่ได้เลยนะเขาจะแบบโอ้โหไม่ได้เขาไม่ยอมเลย
ฮะ โอ้อย่าว่าแต่แท็กเลยผมก็กตัญญูกับพ่อ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อปีปีที่แล้วเอาตังค์ให้เอา
พ่อมีชีวิตอยู่ไหม
เอาตังค์ให้พ่อใช้ทุกปีครับ
พี่ใครพี่โอเลี้ยงเหรอ
เอาเรื่องจริงพ่อผมต้องเอาเงินส่งให้พ่อทุกปีเมื่อปีที่แล้วให้ไปสองร้อยไม่รู้ใช้หมดหรือยัง
จะเอาลูกกตัญญูไหมจะได้บอกเขาตรงนี้เลย
ไม่รู้
ฮะ
ปีที่แล้วส่งให้พ่อสองร้อยไม่รู้ใช้หมดหรือยัง
เหรอ
<laughs> ก่อนไปเยี่ยมพ่อก่อนจะออกจากบ้านพ่อร้องห่มร้องไห้โอ้ยเลี้ยงเอ้ย เอาสร้อยพ่อมาห้าบาทพ่อเหลือมาสร้อยเส้นสุดท้าย
เหล้าของพ่อไปเท่าไหร่
<laughs> ไม่พูด
นี่เอามาห้าบาทในสมัยก่อนถ้าไม่เท่าไหร่แต่สมัยนี้เนี่ยเนี่ยมา
สมัยนี้มันหนัก
นี่บาทละเหลือสองหมื่นกว่าแล้ว
พ่อเขาซื้อไว้ตั้งแต่สมัยบาทแล้ว
ห้าบาทก็เท่าไหร่สองสี่หกแปดสิบอุ้ยแสนกว่าแล้ว
โอ้โห โอ้นั่นน่ะสิ
เอาไปจำนำหมดยัง
ยัง
เหรอยังอยู่เหรอ
เตรียมไว้มั่นนางเอกนี่แหละเอา
อ๋อเหรอโอ้ยค่าตัวฉันทองห้าบาทเหรออื
โอ้ย
ม
ไม่จำ
นี่พอดีตอนนั่งหยุดกล้าตีได้เพราะภรรยาไม่อยู่ค่ะถ้าภรรยาอยู่เนี่ยไม่กล้าแตะต้องเขาเลยค่ะเดี๋ยวภรรยาเขาค้อนควับประหลับเปลือกนะอื
เออ โอ้โหไปขนาดนั้น
มไม่ขนาดนั้น
เอ้า
หวงไว้ต้องเก็บไว้
ต่อ ต่อไปต่อ
เอาต่อไปเป็นข่าวอีกแล้วค่ะ
หล่อตายแล้วเอวเลี้ยงเอาต่อไป
แหม
เออ
<laughs> ต่อไปนี่ก็เป็นข่าวของเจสซี่เปรยอยากมีผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันเร็วๆนี้เจสซี่รู้จักไหมคะว่าใคร
นะ ครับ ผมนี่ไม่รู้เลยเจสซี่นะ
ก็ต้องรู้สิไม่รู้ก็ต้องรู้เดี๋ยวนี้
อ้าวล่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ก็ต้องรู้เดี๋ยวนี้เลยนะคะว่าเจสซี่คือใคร
อืม อ่าน
เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลย
นี่ไง ครับ
สำหรับหนุ่มเจสซี่ของคุณพ่อเทียรี่เมฆวัฒนา
อ่า
กี่ครั้งเน่
เนอะ
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
เทียรี่ก็ไม่รู้จักเหรอ
โอเทลี่รู้จักโต
น้ำตาน้องอับสองแก
น้ำตาน้อง อับสองแก้ม้สายลมแยมโอโต
มสายลมแรงพัดผ่านไป
<coughs> สมาชิกวงคาราบาว
นาฬิกานั่นแหละชอบไหมเพลงนี้
ครับเพลงนี้ฮอตมากชอบ
อมตะ
เป็นนางงามในอ่างน้ำโอ้โหชอบมากเลย
อืม ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
มันซึ้งครับซึ้งจริงๆเพลงนี้
ค่ะ ค่ะใช่เพลงนี้เป็นเพลงที่ถาวรมากอยู่เรียกว่าฟังทุกคนก็ชอบ
ได้อารมณ์ ครับ ชอบ
ไม่ใช่เฉพาะว่าเออคนที่อยู่ในอ่างน้ำจะชอบนะคะ
ชอบหมดเลยทุก
ชอบหมดพี่เองพี่ยังชอบเลย
ทุกวงการชอบบทเพลงนี้ฟังแล้วมันได้มันอินจินตนาการมันอินทูสเข้าไปมันว่าอินมี
อืม อืม
imagine
ถูกต้อง
เขาไม่มีอินจินตนาการนะโอ้โหเรา
ไปพูดฝรั่งไม่ต้องพูดฝรั่งแล้ว
Imagine แปลว่าอะไรผมยังไม่รู้ผมก็พูดตามเขา
นี่ไม่
จินตนาการ
virgin เหรอ
ฮะไม่ใช่ virgin บริสุทธิ์ดิ นี่ผมไม่ใช่คุยแล้วก็จริงผมจบสถาบัน เค เอฟ ซี
ที่ไหน
ผมจบ เค เอฟ ซีเออ
เหรอ นึกว่าสถาบันนาเกลือ
อยู่ใกล้ๆ สถาบันเฟรนช์ฟรายใกล้ๆกัน
อ๋อเหรอ
อยู่เคนตักกี้อ่ะใกล้ๆกันเออสั่งกินเลยไม่ชุดใหญ่เลยบ้า
อ๋อเหรอ เออจ้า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 นี่ก็เป็นลูกของเทียรี่เมฆวัฒนา
ครับ
แน่แล้วเขาเนี่ยมาเป็นพระเอกซิทคอม
โอ
ซิทคอมข้อง ซี พี
อืม
นะคะและเจ้าตัวยังบอกอีกนะคะว่าอยากจะมีผลงานเพลงออกมาให้ทุกคนฟังกัน
ครับ
เราไปดูคลิปเสียงของน้องเจสซี่ดีไหมคะ
ไปเลยครับ
ค่ะ
ซีซั่นหนึ่งครับ ของ ซี พี Sausage Mansion ครับ เป็น เรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นครับ ต้องไปติดตามดู
มันแตกต่างจากซีซั่นแรกยังไงคะ
ก็แตกต่างมีนักแสดงเพิ่มเข้ามาด้วยครับ แล้วก็มี มีเหตุการณ์ที่ต้องทำให้คนแต่ละคนออกไปหาเงินเพื่อมา ช่วยเพื่อนที่โดนจับตัวไปอะไรเงี้ยครับ
character เป็นยังไงอะไร
ก็บทก็ไม่ไม่ไกลจากตัวจริงก็เป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยครับชอบชอบเล่นกีตาร์ดนตรีอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ยากมากก็
จะออก
ถ้าเกิดมีโอกาสก็ก็อยากทำครับ
ชอบเพลงแนวไหน
ชอบเพลง ก็ชอบหลายแนวนะครับ ชอบเป็นบีเทิลอะไรเงี้ยครับ แบบเก่าๆอะไรเงี้ยครับไม่งั้นก็ อะคูสติกแบบแจ็คจอห์นสันอะไรเงี้ยก็ชอบครับ แต่ว่ายังไม่รู้ครับอันนี้ เรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นครับ
ว้าว
เออ ชอบแบบ The Beatles
เจสซี่
เออ
เจสซี่ต้องมาเกิดอีกแล้ว
นั่นแน่
เห็นใบหน้าเจสซี่นะป้าจิ๊กก็พูดได้เลยนะคะว่าเจ
โอ้
สซี่
ยอมรับว่าเป็นป้าได้เลย
โอ้ยเจสซี่ ป้าเนี่ยรู้จักพ่อหนูมาตั้งนานนม
เออเทียรี่นะแล้วก็คุณแม่คุณ
เออรู้จักคุณแม่จุ๋มอุทุมพรด้วยนะแต่หนูเนี่ยหน้าเป็นครึ่งแม่ครึ่งพ่อเลยนะ
อ่า อ๋อเหรอ
อืม มุมหนึ่งเนี่ยเป็นคุณเทียรี่
เอออีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็นคุณจุ๋มเลย
โอ้โห
โอ้ย
เขาเป็นครึ่งได้ชัดเจน
แล้วมองตรงๆก็เหมือนอินเดีย
อ่า โอ้โห
เหมือนมะ
เหมือนมากเลย
แสกผมกลางผมปล่อยผมยาว
คล้ายๆนะ หุ่นนี่ดีมาก
เห็นหุ่นก็หรอเขานั่งอยู่
นะ
นี่สตรอเบอรี่ตั้งแต่งานยังไม่เลิกเห็นหุ่นเขานั่งแค่นี้สัมภาษณ์
ไม่ดูหน้าผมดูหน้าก็ดูแล้วหุ่นเขาจะไปยังไง
หุ่นก็เป็นไงเขาอาจจะ
ผมเป็นสเปคที่แบบโอ้ดู
ลุกมาเขาอาจจะสูงแค่ร้อยยี่สิบก็ได้
เอออย่างนี้เออไม่บ้าคนสูงร้อยยี่สิบมีไหน
อ้าว
อย่างนี้เขาลูกไล่เลิฟแน่นอน
เออลูกเลิฟ
แม่ หน้าตาไปครึ่งเลยนะครึ่งคุณพ่อครึ่งคุณแม่อย่างผมเนี่ยครึ่งคนครึ่งสัตว์
เหรอ
<laughs> อีกครึ่งหนึ่งสารคามอีกครึ่งกาฬสินธุ์ครึ่งครึ่ง
ไม่น่าน่าออกเป็นทางฝรั่งเลยอ่ะอืม
ผมลูกครึ่งฮะ ใช่แล้วเขาอินเทนมากเลย
เทนมากเลย
ฝรั่งอ่ะไปเถอะไป
เจสซี่ยังไงก็รายการเราก็ขออวยพรให้น้องเจสซี่ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
เราเชื่อแน่ว่าน้องเจสซี่จะต้องเป็นน้องใหม่ของวงการแน่นอนค่ะ
แน่นอนที่สุดเลยครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ไปช่วงเจาะข่าวขำ
ค่ะ
<laughs> มีอะไรครับ
เจ้าข่าวขำวันนี้นะคะบอกซะก่อนนะถ้าไม่ขำเราก็ไม่ว่ากันเราจะขำกันเองสองคน
ก็ได้ครับจะขำก็ไม่ขำสุดแท้แต่ท่านนะจะพิจารณาครับ
ค่ะเอาละค่ะข่าวเจาะข่าวขำนี่ก็จะเป็นข่าวส้วมนะคะ
อ่า
ส้วมเฉพาะกิจปลดทุกข์ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เอออันนี้ก็เออมันก็ว่าจะขำก็ขำไม่ขำก็ไม่ขำอ่ะ
ค่ะเอาละค่ะจากสถานการณ์น้ำท่วมกำลังวิกฤตอย่างนี้นะคะในขณะที่ส่งผลให้บรรดาประชาชนหลายท่านนะคะเดือดร้อนไม่ตามๆกัน
ว่ากันไป ฮะ ครับ
เรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องส้วมนะคะการคมนาคมบ้านเรือนเสียหายไปตามๆกัน
อืม
แย่มากเลยถึงกับบางบ้านบางครอบครัวเนี่ยแบบเรียกว่าต้องสูญสลาย
ไปในพริบตา
ไปในพริบตาเลยว่าอย่างนั้นเกิดนะคะเรื่องเงินทองก็หายไปเรื่องอาหารการกินก็จะลำบากมากเรื่องปลดทุกข์อะไรก็นี้ก็ลำบากมากเลยนะคะวันนี้อาราคาผู้ประสบภัยนะคะจะมาทราบกันดีว่าเวลาน้ำท่วมการขับถ่ายจะเป็นอย่างไรเราจะบอกให้คุณทราบเลยนะคะเอาละค่ะฟังให้ดีใช่อย่าลำบากเลยนะคะส้วมเฉพาะกิจแบบง่ายๆเราจะมาแนะนำให้ผู้ประสบภัยกันนะคะงบประมาณของส้วมเฉพาะกิจนะคะ
ครับผม อืม อืม นั่นแหละยากลำบาก อืม
ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทโดยมีอุปกรณ์นะคะมี
เนอะ อะไรบ้าง
มีวิธีการทำดังต่อไปนี้เก้าอี้พลาสติก
อะไรฮะ อ่า
ไม่มีพนักพิง
อ่า
ที่รองรับน้ำหนักได้และก็มั่นคงหนึ่งตัว
อ่าต้องลองน้ำหนักได้นะ
ค่ะนี่นะคะอ่าประมาณนี้นะคะนั่นแหละแล้วก็สองถุงดำขนาดสามสิบคูณสี่สิบนิ้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า ใส่ลงไป
จุลินทรีย์ อี เอ็ม สำหรับดับกลิ่นหนึ่งขวด
จุลินทรีย์ดับกลิ่นจะหรือจะไม่ดับก็ได้เรื่องของคุณ
ถูกต้องค่ะ จะเก็บไว้ดมไหวไหมอ่า
ไหวครับ กระดาษทิชชู่ไม่ต้องใช้แล้วใช้น้ำในนั้นในล้าง
ดมอยู่คนเดียว นั่นแหละแล้วก็ตัวหนีบสี่ตัวเอาไปหนีบอะไรเนี่ย
หนีบอะไร <laughs> ยางรัดรัดอะไร
เอาเอาไปเอาไปรัดเก้าอี้กับถุงพลาสติกอย่าไปหนีบของตัวเองไม่ได้นะคะค่ะ
เมื่อขับถ่ายแล้ว
แล้วก็ยางรัดตายเลยเดี๋ยวไม่เข้าใจผิดเอาไปหนีบแล้วจะยังไงกันเนี่ยอ่าแล้วเมื่อขับถ่ายเสร็จ
ไม่ เออ
ก็เทถุนจินทรีย์ออกมา
มันจะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมบอกกันแหละคุณ
ไม่ก็มาว่าถุงจุลินทรีย์จะกัดเนื้อไหมเนี่ย
เออมันมันจะไม่ไม่โดนสิไม่โดนเนี่ย
อ่าให้โดนโดนไหม
มันไม่ต้องอย่างนี้ลักษณะนี้เขาคงไม่ต้องใช้ไอ้ผ้าอะไรนะไอ้ทิชชู่กระดาษทิชชู่แล้ว
ค่ะ แล้วใช้ได้กี่ครั้งครั้งเดียวเหรอ
ก็เอาตูดจุ่มลงไปในน้ำสิเออมันก็เสร็จแล้วตรงนั้นน่ะ
อ่า แล้วก็เสร็จแล้วก็บอกให้เอาหนังยางรีบมัดเลย
มัดเลยถ้าไม่รีบมัดก็ไม่ได้
ค่ะ อย่าเก็บไว้นะคะก็ปล่อยไปเลย
เออ บางคนเนี่ยน่าเห็นใจว่าหาส้วมไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
พายเรือไปไกลๆพอรับตาคนเนี่ยลงจากเรือครับ นั่งเรือปล่อยพอปล่อยมาทีมันมันหนักไปปุ้งก็มาชนหัวปึ้งอุ้ย แม่ต้องรีบว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนีไปแต่มันว่ายตามเราครับ
มันไว้
มันแตกกระจายเลยครับมันว่ายมันล้อมเราไว้อย่างนี้
แน่นอน ไว้แน่นอน
มัน น่าเห็นใจมาก
อ้าวก็ต้องก็ต้องขี้อย่าทวนน้ำดิขี้นี่มันไปก่อนน้ำได้ไหม
ถึงยังไงมันไล่ไปแล้วมันก็ไม่ไป
อ่า
เอาน้ำราดมันก็ยังไม่ยอมไป
จะไปราดอะไรขี้ในน้ำ
ก็เด็ดราดไปอย่างเงี้ยมันไม่ยอมไป เสร็จแล้วมันมีอย่างเงี้ยพอมัดถุงนี้ต้องทิ้งให้ดีๆอย่าไปทิ้งมั่วๆเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีอยู่ที่ช่องสามเขาอาหารไปให้เขาหย่อนทั้งฮอ
ค่ะ ฮะ ค่ะ
ทิ้งถุงลงไปมีช่องสามแต่นี่ถุงขี้ก็ลอยมา
ถูกต้อง ฮะ
ลุงก็พายของมารับเฮ้ยนี่มันถุงช่องไหนวะดำๆนี่คือลุงก็สงสัยไอ้เนี่ยฉันรู้ว่าช่องสามไอ้ดำๆนี่มันของช่องไหนวะเนี่ย
การจะเก็บ
ไม่มีไม่บ่งบอกสถานะของช่อง
รีบเก็บแย่งกันใหญ่เลย
รีบแย่งกันใหญ่เลย
มีหลายถุงแย่งกันอ่า
ไม่เป็นไรถุงนี้มันใหญ่ดีมึงเอาถุงช่องสามไปกูเอาถุงนี้พอถุงดำปุ๊บไปเปิดไปเจอโอ้โหอุ้มเม
อ่า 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 หมดเลย
ฉะนั้นก็ทิ้งให้เป็น
เหลืองอลามเต็มไปหมดเลย
ทิ้งให้เป็นที่หน่อย
มันไม่มีที่จะทิ้งให้เป็นที่แล้วตอนนี้กันน้ำมันท่วมหมดเป็นทะเลนองหมดแล้วจะไปตรงไหนฝังก็ไม่ได้ดินก็ไม่ได้
นะ ไม่ต้องมัดคุณจิ๊กไม่ต้องมัดพอเต็มเสร็จปุ๊บเทออกให้มันลอยไปเลย
ไปเทตรงไหนเทตรงไหน
ฮะ ก็พายเรือออกไปไปเทดิ
เรือก็ยังไม่มีตอนนี้ก็ขาดเรือนะคะคุณผู้ชมขาถ้าใครมีความ
อืมขาดขาดเออใช่ใช่
เมตตาจิตนะคะก็กรุณานำเรือไปให้ที่อยุธยา
เรือสำคัญมากครับ
หรือที่นครสวรรค์นะคะใช้กันหน่อยตอนนี้ขาดเพื่อนจิ๊กใจดีมากเลยอ่ะอ่า
นะ เหรอ มี
ขายชุดชั้นในเอ่อบอดี้จีเขตใจดีใจดีมอบเรือให้เลยเป็นที่ระลึกเลยค่ะที่อยุธยา
ครับ เหรอ โอ้ให้เรือไปแล้ว
ค่ะชื่อพี่พิกุลค่ะให้ไปเลย
เจ้าของชุดชั้นในเพื่อนคุณจิ๊ก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเอามาเข้าสู่สปอนเซอร์รายการมาช่วยรายการเรา
อ่าได้ได้เดี๋ยวจะบอกให้ค่ะค่ะ
ได้นะนะสปอนเซอร์รายการใช่ป่ะ
เออค่ะเขาใจดีมากพอเขาเห็นปุ๊บปั๊บเขารีบไปจัดการเรื่องเรือเลย
ดีครับอ้าว อืมดีครับ
เอาไปให้ใช้เป็นกองกลางของอยุธยาเลย
อืม
ไว้รับคนไข้ผู้ป่วยอะไรอย่างนี้มามาไว้ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมครับอ่ะเมื่อ
ค่ะค่ะเอาละค่ะเราจะพักเบรกโฆษณาสักครู่หนึ่งแหมเราคุยกันมาเยอะแล้วค่ะใช่
พักเบรกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวก็ช่วงหน้า ช่วงหน้าไปเข้าสู่ช่วง
ช่วงอะไรคะ
ข่าวขำกาครับช่วงนี้พักสักครู่ก่อนครับ
ค่ะ